แปลว่าไม่ค่อยนับผิดว่าแม่นตัวนี้ ชึบ
อืมหก
ป้า ฉันว่าสิแทกอันนี้ดา แทกสามต่ำสองต่ำเนี่ย
อืม
อืมไปไว้ติ่งหกตดหกห้า
แต่ยังเอา
เต็งสี่ได้เนี่ย
คู่ได้เนี่ยคู่ยัง
มันมีครูได้
มันไม่คู่ได้เจ๊ปะ อืม
สี่ห้าหกเท่าไหร่สี่ห้าหก
หน่วย
สาว
เข้าไป
เศร้าไว้เนาะ
อืม อันนั้น
หกห้าไปอยู่หกสอง หกสองเอี่ยวตานี่
เต็งต่ำมามาเต็งสี่ เต็งสองมาเต็งสี่ เอาตามมามาจักใบ
สอง
สองตามจักใบเอาขึ้นมาหมดเลย
เอานับก่อนตามเอว
ก่อนมาถือตานี่ก็จะได้ไปขอตัวของน้ำกันเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ ไป เบิ่งเงินก่อนเดือนจักบาท
นับอยู่นี่ก็ได้บ่ต้องนั่งนับกันหรอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เพราะว่าเจ๊สิว่าข้อยได้เงิน
บ่ก็บ่ได้ว่าจะหรอก
ตานี่ละ
อ่ะ
เปิด
เปิดนี่
คันเห็นเอี่ยวก่อนน่ะเจ้าซวยโลด
ตัวบ่ จะบ่อยากติอุ้ยลูกเดียวเต้นของยอกแนวนี่มีแต่สี่
ข้อยอยากแล้วสี่ห้าหกเจ้า
ถึงของยอก
เต้นโคกอยู่
โอ้ย สละมาอีกมันคันขาดบ่ะหกสี่บ่ได้ใส่
เอี่ยวก่อน
โอ้ยตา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 ย
เรียบร้อยเจ๊
สองโอ้
ซวยวอสองดอก
อุ้ย
เรียบร้อย
ได้แต่เต็งต่ำอีกแล้วโอ
ไปเต้น
เต็งสองต่ำสองน่ะสองดอกอีกเจ้า
้ย
ตามสองยี่สิบจักใบนั่งตามสอง
เรียบร้อย ต่ำสองสอง
พันเด้
นั่นเนี่ยนั่นน่ะ
หมื่น
นั่นแหละ
แล้วก็เต็งสองอีกสองหมื่น
สำนันนะ
เอา
โอ้ยแสนหนึ่งพอแล้วซ้ำนั่นน่ะเจ้าลองเบิ่งสิแสนหนึ่งเลยแหละแสนสอง
ไม่เป็นไร เจมีจ่าย
แสนสองก่อนเมื่อไป
ว่าจะแค่เข้าห้องน้ำให้
เข้าห้องน้ำอีหลีแหละตา
กลับรถเลย
เอาเอาไปเจ๊
เออ
อะไรนี่
หาสี่สองเจ้าหันเด้สี่หมื่น
สี่หมื่น สี่หมื่นเอาไป เอาไป
ตำสอง
ตามสอง
กับบ่พอคือ
ต่ำสองกับเต็งสองอ่ะแสนสองนับมาเบิดรถ
ยาว
สี่หมื่นละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ้าวตามสอง
สี่หมื่น หกหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แปดหมื่น แสน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่ะ
เต็งต่ำสิบใบ
เออ
อ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ้ย เด็ดแน่นี่ปกติสิออกสี่
แสดงว่ามันบ่ปกติ
หกสี่ มันแสดงมันหมดปกติเดี๋ยว
โอ้พระเอกหนีดีว่ะ
วันนี้จะได้ไปเข้าห้องน้ำวันนี้ก็เที่ยวเขาแต่ห้องน้ำ
อากาศมันเย็น
อันนี้กับปตะกี้คันลุกซื่อ
เอฟซีว่าเจจะเปิดแห้งนะเพลงนะมันว่า อืม อ่ะเปิดพ่อซ้ำนี่นะ
ๆพี่ฟังพี่
โอ้ยเต็งหา
ห่วย
สามสี่หา จักไหวป่ะโอ้ใครอยู่ นึกว่าสิบซะเนาะ
นึกว่าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ โอ้ขอยายก่อนนะ
พอบ่
หกหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบวาอยู่อยู่มากระดา
มาเหลืออยู่จักใบ
ห้าพัน
โอ้โห
โอ้มีแต่ห้า
ค่าค่าออกหาเนาะ
อืม
เหลือห้าพันพอดี
อืม ออกโคตร แค่สองตัวแค่นี้ อ้าวแทงได้แทงเสีย เทคสองคนแต่เมื่อบ่ปวดหัว <laughs> ยังบ่เขียนอยู่ คิวกำลังโกงโอ้ได้เขียน
กล้องมีแต่หกนี่แหละ ฉันจะไปทำตา
ยามใดสิไปเฮ็ด
ให้ตามันหวานบอก
หาเบิ่งอยู่นี่
ท่านหวานเลยนะเหลือง ไปยิบขืนตามมันตกดิ
หาเลยจะให้หมอ
อืม
ตาหวานคือจังอันพญายเมา
อืม
เออ
ตาหวานเที่ยวเลย
นั่นแหละสิไปทำ มันอันนี้เนาะ
นังทางตามตก
อืม จะไปยิบขืน หนูบอกว่าหวานเมื่อไรก็กูก็บ่หวานเถอะ เปิดโอ้ยได้หกสี่จบเจือหาตัว
อ้าว หกสี่เอี่ยวอีกแล้ว
อืม เต็งก็ไปเต็งห้า
ไฮโลคือออกดีแต่ว่า หกสี่เอียวหกสี่เอียวอยู่ควัน
สิบใบนะ
ได้ไหวปะสิบใบปะ
อืม
หกใบ
อย่า จับขึ้นมา
เจ็ดแปดเก้าสิบไปสิบใบ
เอาเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
มันใช้ตันเด้ สองที่สามที่สี่หมื่นแต่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เบิ่งมาแต่ว่าเสียดือ
แปด เอาไป
มา
สามหมื่น
เมื่อกันได้เจ๊
เมื่อไรบ่โอ้ยเมื่อนอนดับออกมาคือเก่าเลย
เศร้าเราบ่เจ้บ่เจ้ไปธุระกลับมาก็เศร้าเราบ่เจ้ เลิกกันและบ่เจ้
หกโมงโทรมาแล้วว่างอยู่บ่มื้อนี้ ว่างบ่มื้อนี้ มีขาบ่
มีอยู่สองขา ขาซ้ายกับขาขวา
มื้อนี้สิเคลียร์งานนั้นแหละข้อยสิฝากไป
ผู้ใดได้ผู้ใดเสียอย่างตอนนี้
จังว่านี่นะบ่จักมื้อแลงบ่ได้สินับเงิน
ฮะ เขย่าสิสิดอนติ
มื้อหนึ่งข้อยได้ต้องหา
อืม <laughs> เต็งห้าออกห้าแล้วสามเลย
เต็งห้าสามตัว
ว่าก็สิบ่แม่นตัวเก่าบ่ซั่นน่ะ ฮะ
บ่ฮู้นะมัน มันผ่านมาตาหนึ่งเลย
เมื่อกี้หมอหกสี่เอี่ยวอีกแล้ว
อืมหกสี่อย่างหนึ่ง
เต็งหา
เต็งหา
หาสอง
มันยาตามยัง
บ่ เอาหาสามหาสามดอก
เอาไหมเพจ
เอาแล้วเนาะเอาสี่ห้าหกมาเท่าไรสี่ห้าหกแก้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
มาสิบหกเนาะ
เก้าหมื่น
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะ
นั่งไปทานแล้วบ่
หก
แปดหมื่นหมดมันเก่า
อ่ะ
แปดหมื่น
หกสอง หกสอง มาดู
ก็สิลองกากของเรามันก่อน
เอายัง
หกสี่กับหกห้า
หกใบ
บ่ลองดอกตัวเองก็ใส่หาสูงอยู่
หกสอง ข่อยมักข้างล่างว่ะ
มันกลางเอานี้ไปตี สิเอาขึ้นมา
ข่อยย้านออกหกสามสองแหมบ่แม่นหยังดอก
จังว่านี่แหละของเราเอาไหมเนี่ยสาม
อืม
เออต่ำ
โอ้ยก็ว่าไป
พูดตรงข้ามกันเลย
เอามาสองต่ำมา อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ตัวนี้สิบใบเอามาใส่นี่
ยังบ่เข็ดยังบ่เข็ด
สี่สูงนี่
โอ้ยมันมีสี่เจ เต็งห้า สิบใบเนาะเจเนาะ
อืม แล้วบางทีก็สามสิบใบของสูง
ห้าสาม
จบออเดอร์
ไม่มีสี่ดอก
ไม่ยังไม่ยังไม่ยังค่ะสี่สูงค่ะเห็นบอก
หก โอ้ยโดนสี่สูงอีหลีว่ะ สิบใบ
หกสี่เอียวหกสี่สองอยู่นี่แหละเฮ้ย
ว้าย มาสิกากหาสี่แล้วก็บริกากหามันก็เต็งหา
หกสองถูก
เนี่ยเสียแต่หกสอง
โอ้ แต่สี่สูงสิบใบ
หกใบ
ยัง
หกสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ หกใบ
ผู้ใดถึงยังเนี่ย
หกสี่
บอ
ฮะ
หกสี่
หกสี่เอาไปเลยนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้า อ่ะยี่สิบใบหก
ฉันมีหกสี่บ่วะมีเนาะ
ถ้าเจ้าหกสี่จะเอาไปเลย
แล้วจะมันมีอยู่บ่
สี่สูง
เออสี่สูงมีเนาะ
สี่สูง
แล้วก็สี่สูงอีกสิบใบ
สี่สูง สิบใบได้
อืม
ได้สี่หมื่นรวมทุน
ก็ซื้อเอกสารนั่นตัวมันบอกก็ซ้ำกันอืม
บ่ฮู้
ได้สามต่อ
อืมสี่หมื่นกับทุน
สามตัวก็สี่หมื่น
สี่หมื่นรวมทุน เจ้าเอาตัวนี้ไปสองหมื่น หายกันไป เข้าใจปะ
หายเลยติ
เอาก็เต็งสอง
แล้วไป
แล้วว่าท่านี่เจ้ามีเต็งสี่บ้างไหม
บ่จะเต็งหา
ฮะ
เป็นหาห้าไม่ใช่หรอ
เต็งหา
มันก็หายกันตัวนี้สองหมื่น
หาก็
สิหาย
ตัว
แล้วไป
กันเบิด
นี้สี่หมื่น แล้วมีอะไรอีกมีบ่
บ่
บอเบิดตัวนี้
มีเนาะ มีกับเขย่า ข้อยก็ยังว่าสองแต่ว่ามันบ่บ่ต่ำ
โอ้
โอ้ว่าซั่นเด้
เกิดจากนี้กันเหรอเฮ้อ
ก็ใส่หาสูงสะไว้
อืม ใส่สีสูงสิบใบวะ
อืม
สี่ห้าหกเจ้าดิมีบ่ อ่ะ แม่นสี่ห้าหกบ่ฮะที่ข่อยเอามา
จังหวะ บ่หรอกมั้ง
สี่หกหรือห้าสี่สอง
เอา
บ่แม่นหาที่สองบ่มีหรอก
งวดนี้ก็บ่มีสี่ห้าหกมันติ
มองมา
ว่ายังไงคนสวย
ข่อยเอามาแต่ไสบุ
คนงามมีไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม มีก็แล้วไป
ไม่มีนะ
นี่แต่หาสูงหนึ่งมัน
อืม
อืม
จนเดี๋ยวมันก็กินเดี๋ยว
ตอนนี้ก็แท่งไงโอ้หาสอง
ท่านได้แทง
นี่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 
เออหาสอง
ยัง หกสามหรือสี่สอง
เต็งที่สองนี่แหละวะ
เอานะหาต่ำ
หาจำเนาะ
นำจน นำจนได้พุ่นล่ะ ตาม
หกสูงประมาณนี้กี่ใบ
เอาไป
ห้าใบเลย
สองสองห้าห้าสองนี่แหละมาอยู่หรอก
ห้าเดียวนะ
ตาม หกนี่บ่น่าสิมาเอามาหกมา หกมาเต็งสอง หกหามา อ่ะไปใส่ ใส่สี่สองเนี่ย หาสองลงเต็มแล้วเนาะ ใส่หาสี่ก็ได้วะ อ่ะเบิ้งเปิด
เอา
เอาไปใส่
เต็งสองไปสักกากหาต่ำเนี่ย
เอาไปซักหาตำเอาไปสั่นไป
แล้วก็สองต่ำเอาไปใส่ยาวต่ำ
สองเก้าใช้เอียวตามไป
อืมพอ
แล้วยังพอใจยัง
พอ
เอาเปิดนี่
ที่พอใจของมนุษย์
มีเลย
มีเต็มอายะอยู่กากหาต่ำ
ห้าห้าสี่เยโอ
อ่ามาหาอีกทีวะ
อื้ม
ได้ตกกัน โอ
หาที่เจ้า
้
บัว
ของจี
หาสี่ของเรา
เจ๊ยังค่อยได้ตกกันเจ้าจะสิจับ
เนี่ย
อุตส่าห์ไปดึงขึ้นมา
นี่
นี่เจ้าของลงห้าสองพี่
เอ๊ะ บอกเด้อพระเอกออกตัวมาเด้อปัญญา
ว้าคันค่อย คันค่อยเต็งสองมันสิมาหาก็ยังวะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า
เออได้ตกกันคือ
โอ้ยหาต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าห้าอยู่สารเต็งเหมือนหาหาต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กันมาใส่มาใส่หนีได้ปะอย่า มาใส่ดีเลยนะ
ไอ้แม่น่ะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
มาใส่มาใส่หาเต็งหาแล้วอย่ามันต่ำ
เขย่าเลยมีแต่ห้าสี่อยู่นี่บ่
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม ก็บอกแล้วว่ามีแต่สีกับหา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้า
ไปเห็นเจ้าลงซื้อหาข่อยก็เลยบ่ลง
เก้ายี่สิบ
ข่อยเลยมาลงสอง
หนึ่งสอง
ตามเจก็ได้ดอกเจว่า
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
บ่
ว่าดอก
สิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
ข่อยก็สิ
หัวตามที่ไหนหัวเสือกหัวตาม
เจ็ดแปด เก้ายี่สิบ
ข่อยก็สิลงอ้อมๆน้ำเจ้านี่แหละ
ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
คันข่อยบ่มักจั่งสิเอา
เจ็ดแปดเก้าสิบไป
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เสีย
โอเค
ยัง อันนี้อยู่
เพียคนเสียนั่งอยู่เพีย
เสียจังไดไปนับเงินอยู่ห้องน้ำมา
ไม่ของน้ำเลยเด้ออย่าเปิดแทงเด้อ
สวย
เรียบร้อย
ยักกันโดนเด้อยักกันโดนโดน
บ่ เปิด
ยักกันโดน ของน้ำหานาที
หกสูง
ป้าหกศูนย์
ห้าสาม ใส่หกสี่
เอา
ใส่สี่สองก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ใส่ไปเลย
กันไว้ซื่อๆว่ามีดอก หกสูงนี่ว่ามี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มันมีเจ้าก็เอาไปหลายๆเต็งหกพร้อมเจ้าเนี้ยเอาออกมาเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบ นี่เด้อสามหมื่นเด้อ
เออ
เอาหาตำ
หาตามมานี่ ใส่ถุงไว้ อะไรอีก
หาอีกอ่ะ
หาเอี้ยวก็ใส่ถุงไว้
อืม
อย่างละหกใบ
ก็
ไหนอีก
เปิด
พอแล้ว
พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกสอง <coughs> อะไรมาอยู่หกสูงเลยสี่ห้าหกอ่ะ
ใส่หัวเอาไป
หกสูงเออ สี่เอียวโอ้ยสี่เอียวอันตรายหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันตราย อันตรายคือที่ปลอดภัย
ว่ายยันออกหกสี่เอียวเนาะ
เออเข้าใจบ้าง
เรียบร้อยโอเคได้เล่น
ครบ
กักหาซี่มันบ่
อืม ไปเปิดดู ไม่มีแล้วมันหาสีเต็มเต็ม ห้าสีอยู่
หาอีดีบ่ หาเอียว
สี่
เอียว
โอ้
ไป ว้าวใส่หาสีอย่างพอดีเลย
โอ้ย
บ่ถึกเด้อของเจ้าเด้อ
หาตั้มดิ หาเอี่ยวดิ
เต็งห้าไว้เต็งห้า
นี่
เก่งหาได้มั้งนะ
หยิบ หยิบของเขาใส่มือแบบแบบแบบอยู่ยังอยู่เจ๊จำได้นะ
อืดยังซื้อยังก็ถือ
เต็งห้านะเต็งห้านะ
เจ๊บอก
นี่
อันนี้
เก่งหา
เต็งห้าเข้าใจ
จ่ายแล้วดิ
อืม
บ่ถึกเนาะเจ้าเนาะ
หาตั้มหาเอี่ยวมันน่ะนะมาเลย
หนึ่งสองสาม
เอา
พระเอกบอกว่าไปเปิดดู
สี่ห้าหก
เออ
มันไม่มีเด้เพราะว่าเจ้ายังลงไม่ถึงแปลน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
เถี่ย
เจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แม่ซะนะ ถ้าเราผมใส่หาเสี่ยวก็มันใส่เสี่ยวหกกันไว้
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสอง
ขนมหมดยังเอามาเคี้ยวหน่อย
มันจะใส่
สิบสามสี่
เคี้ยว
สี่ต่ำกับจังไร
สิบห้าสิบหก
ฮะ
อยู่
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เคี้ยวนี่ดีจัง
เคี้ยวนะ
สามสิบเอ้าหาตาม
บริหาร
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
บริหารตาม
บริหารการ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ปากมันว่าง
สามสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มัดปากมาหน่อยก็จะกินเป็นตาเพลินอยู่หรอก
เอ็ดสิบสองสิบสาม
อืม
อันนี้น้องก็ชอบกินเพื่อนว่า
สี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาเนี่ยหาเอียว
ทำไมไม่กิน
กินบ่ไปเลย
มันกินอันนี้มันแก่ไว้เมื่อคืน
หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มันบ่มีรสชาตินะ
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
มามามากบอกรสชาติมันเดียว
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอา
มันเค็มๆซื่อๆแต่ว่าถ้ามันกรอบก็แซ่บอยู่
กักหาสี่
อืม
ใช่หรือเปล่า
เรียบร้อย เห็ดตีกับเจรอนดี แทงแม่น แทงแม่นแทงแม่น
แต่มากข่อยเลยเอาทุนข่อยออกมาจ่ายตัวนี้
ไม่รู้จะแทงอะไรแทงไม่ถูก
ตัวเองหายไปนอนอยู่ในโรตัสเฮียนี่ จะมากินมึงคือมากิน แม่ทำไมต้องพูดอีนี่อี
อืม
แม่ต้องพูดว่าน้องโม
<laughs>
มันบอกเก่ง
อืม บัวเป็นเนาะ
กันไว้หกสี่สูง หกสี่สอง
อ่ะเต็งหกมา เต็งหกกับเต็งสี่เนาะ
เดี๋ยวเต็งหาดิ
เต็งห้า
กาห้าสี่ไปเลยครับ เรียบร้อย
เต็งกัน ซ้ำนี่ล่ะ
ถ้าเราไปเจ๊
สวัสดีดิ
อืมเปิดไป
นี่แต่สิ
สองจักดอก
หากูตายเลยสี่มากเลย
หาคุณใจ
สี่มาจบเกลือ
เอาละหากับสี่
อืม
หาสี่เอียว
อะไรมาแต่ห้าสี่เอี่ยวอีกแหละ
อืม โอ้สี่เหี่ยวกูก็ไม่รู้
สิบห้าใบอันบ่เนี่ย
อืม
กลางห้าสี่ ใครอยากเต็งหกมาใช่ป่ะเขาจะลงมาจากเกิด
ไปเดี๋ยวเจ้าอย่าเฝ้า
นี่เนาะ นี่ละ
เจ้าอะไรไปเต็งหาเบิดคือเก่าล่ะเจ้าบ่ได้ เจ้าได้แต่เต็งสี่อย่างเดียวปึกเดียว
เออ เขาก็บ่ได้แต่เขาจะมาขอลงเขาก็ได้เต็งสี่นี่กดนะ กลางห้าสี่
เจ้าได้เต็งสี่ทุนเจ้าล่ะ เอาไม่ค่อยสามสามหมื่น
เอานี่จะลงมาใส่สี่ห้าติ
ค่อยเอาเต็งห้าไอ้เต็งหกกับเต็งสี่ไปใส่เต็งห้าเบิดเลย ก็ซ้ำเจ้าได้เต็ง
ใส่
มันก็ได้
สี่น่ะ
เต็ง
เต็มเบิดแค่ผู้ใดอยากเต็มโหเลยคนนั้นน่ะได้
เออของข่อยได้สามหมื่นเนี่ยข่อยยักเต็งหก
เจ็ดแปดเก้าสิบเจ๊เต็มเจ๊ก็ได้เต็มเพราะว่ามันถือเบิด
ดึกไปหาสี่
เจ็ด
ไปใส่สี่สูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ยี่สิบ
เออเอาไปโลดของเจ้าน่ะ เต็งสี่
เอาเลยเนาะ
เอาเลย
เลย
หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งห้ากับห้าสี่มาแรง
มาเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด พากันเต่งประกันตัวคนละสองใบนะ แบ่งกัน
บ่